ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อหนึ่งแถมสองเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะเวลานี้เนี่ยมีคนนำเอารายงานการประชุมซึ่งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเขาคุยกันแสดงความคิดเห็นกันแต่ไม่ได้เป็นมติ เอามาขยี้กันแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สรุปกันเลยว่าเนี่ยมันเป็นการตอกฝาโลงแล้วมันเป็นการผูกมัดแล้วจากความคิดเห็นเหล่านี้แสดงว่านายกลุงตู่นั้นเนี่ยต้องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นครบ แปด ปีในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรื่องนี้ อะไรคือความลับที่เราควรจะต้องรู้นะคะเราจะคุยกับอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะดรอมรวานิชวิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
เอาละน้องขาในฐานะน้องเป็นหนึ่งในกรรมาธิการ
ครับ
เรื่องอันนี้เนี่ยรายงานการประชุมอันนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้ในคำว่าตอกหมุดตอกตะปูฝังเข็มผูกมัดได้ไหม
ครับคือคือคนที่เขาเป็นมือสังหารนะว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะอาจจะบอกได้ว่าอันนี้แหละเป็นเป็นเหมือนกับอาวุธมหาปลัยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่โดยหลักแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมดูเองเนี่ยก็แปลกใจบังเอิญผมเป็นโฆษกกรรมการร่างด้วยในเวลานั้นเพราะนั้นการประชุมทุกครั้งเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่ห้าร้อยแล้วก็ปรากฏว่าแปลกใจมากที่ทำไมเรื่องสำคัญขนาดนี้เนี่ยมีการคุยกันแค่สองคนนะฮะคือมีอาจารย์สุพจน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่ยขึ้นมาแล้วก็ท่านอาจารย์มีชัยสรุปจบเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งประหลาดมากครับผมอยู่ในที่ประชุมเนี่ยอย่างน้อย คนตั้งสามสิบคนตามตัวเลขที่บอกเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการตั้งคำถามกันบ้างแหละว่าเอ๊ะอาจารย์ครับอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ต้องยกมือถามในที่ประชุมเลยบอกท่านอาจารย์มีชัยช่วยให้ความขอความรู้หน่อยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าอย่างนี้อย่างนี้มันจะแก้ปัญหายังไงหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นนายกมันไม่คุยกันแค่สามท่อนนะ
ค่ะ
นะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้แต่ว่าที่เขามาขยี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าก็เจตนาเขาก็คิดว่าเขาก็ต้องการให้บทบาทของท่านนายกยุติแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการประชุมที่ที่เอามาเผยแพร่เนี่ยมันไม่ใช่เจตนารมณ์เพราะว่าผมอยู่ในชุดเจตนารมณ์ซึ่งประธานชุดนั้นก็คือท่านศาสตราจารย์ดรสุภชัยยาวประภาสครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เป็นทีมงานที่ทำเจตนารมณ์
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยปกติอย่างอาจารย์กับผมเนี่ยประชุมกันนะฮะเราก็อาจจะต้องมีการคุย small talk มีอะไรกัน
เราเสนอความคิดเห็นได้
ฮะฮะคือคุยกันก่อนบางทีอาจจะยังไม่ได้เข้าวาระด้วยซ้ำไป
อ่า อ่า
อาจจะเป็นประธานบอกเออเนี่ยเรื่องนี้เห็นมีคนมาถามเมื่อกี้
อ่า
นะฮะแต่ยังไม่ได้สรุปแล้วเจตนารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาลเขาไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อเราด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะต่อให้มีเจตนารมณ์ที่จะเป็นของผมเองกับท่านอาจารย์สุประชัย ศาลก็มีหน้าที่ในการตีความ เราเหมือนกับฝ่ายนิติบัญญัติครับในเวลานั้นคือ
ค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญแต่เราบอกว่าเนี่ยคือเจตนารมณ์แบบนี้นะศาลก็อาจจะไม่ต้องเชื่อตามเราก็ได้ครับ
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ ในการที่มีการแสดงความคิดเห็นกันเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อพี่เองนะพี่ว่าคงไม่ใช่แค่สองคนแสดงความคิดเห็นคนอื่นก็น่าจะแสดงบ้างหรือเปล่า
ผมผมมั่นใจอย่างนั้นครับเพราะว่าผมอยู่ในที่ประชุมเกือบทุกครั้งเว้นแต่ว่าวันไหนแบบสังขารไม่ไหวจริงๆเนี่ยคือต้องลาประชุมแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
โดยฐานะของโฆษกกรรมาธิการเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะต้องรู้ทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วผมยังจำได้ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยผมน่าจะต้องสงสัยแหละต้องหรือไม่ถ้าไม่เป็นผมต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องตั้งคำถามว่าถ้าเป็นเช่นนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยจะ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 ครบได้ไหมแปดปีหรือจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อะไรแบบนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแถลงผิดนะในฐานะโฆษกใช่ไหม
ฮะ ครับใช่ครับโฆษกต้องนั่งอยู่ในที่ประชุมแล้วก็จำได้ว่าทุกครั้งไม่ใช่ครั้งที่ห้าร้อยที่เป็นปัญหา
ค่ะ
คืออาจจะตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้บางเรื่องแล้วอยากจะขอความรู้ก็พูดใช้คำนี้ครับท่านอาจารย์ครับขอความรู้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นคำพูดอย่างนี้แหละครับ
แล้วการถกเรื่องนี้เอาเฉพาะเรื่องนี้เลยนะคะ
ได้ได้ครับได้ครับ
พี่ขอถามอาจารย์ว่า คงไม่ใช่เป็นการถกเพียงการประชุมครั้งเดียวมันน่าจะมีครั้งอื่นๆที่มีการหยิบประเด็นเดียวกันเนี่ยขึ้นมาพูดซ้ำมีไหม
ครับ มีฮะมีหลายๆครั้งเนี่ยมาตราเดียวคุยไม่จบในวันเดียว
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ รัฐธรรมนูญเรามีอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าไม่ประมาณฮะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวหาว่าโฆษกจำไม่ได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตราเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันก็คือคุยกันบางทีอาจจะผ่านไปเร็วมากบางวันอาจจะคุยได้ สามสี่ มาตรา
อืม
บางวันเนี่ยมาตราเดียวยังไม่ผ่านสองวันก็ยังไม่ผ่านแต่งั้นงั้นแขวนไว้ก่อนเขาใช้คำนี้ฮะเอาแขวนไว้ก่อนแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าความคิดเห็นมีการแสดงกันหลายครั้งหลายครา
หลายครั้งครับ
นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านรัฐธรรมนูญ พี่ว่าประเด็นที่ออกความคิดเห็นอันนี้ไม่ได้กลายเป็นมติที่อยู่ในรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ไม่ใช่มติครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าชุดชุดใหญ่เนี่ยเพียงแต่บางทีเอาข้อคิดเห็นของบางคนที่อาจจะเรสหรือว่ายกขึ้นมาในที่ประชุมนะมาตั้งคำถามหรือไม่ก็มาจากชุดทำเจตนารมณ์เนี่ยว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะมีทางออกอย่างไรนะฮะแต่ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยเราเริ่มทำเจตนา เราทำเจตนารมณ์หรือยังไม่ทราบแต่ปกติเนี่ยชุดใหญ่เนี่ยเพียงแค่เอามาระดมสมองแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
การทำเจตนารมณ์เนี่ยอยู่ในชุดของอาจารย์สุภชัยครับแล้วผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอาจารย์สุภชัย ครับ
ตอนนี้มีคนบอกว่าไม่ต้องไปส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเลยพลเอกประยุทธ์ควรจะรู้ตัวเอง <laughs> ว่าตัวเองนั้นเป็นนายกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นแปดปีมันก็ครบปีหกห้าในเที่ยงคืนของคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ยก็หมดละงั้นวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็ต้องลาออกเขาเตรียมที่จะฉลองเตรียมจะตีปี๊บจุดพลุกันต่างๆนานา อันนี้เนี่ยในฐานะที่น้องเป็นคนร่าง
ครับ
เห็นด้วยไหมคะกับการที่จะให้พลเอกประยุทธ์เป็นคนโยนผ้าด้วยตัวเอง
ไม่ไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าอย่างที่เรียนท่านอาจารย์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
ว่ากรณีสมมุติมีคนไปยื่นศาลเนี่ยมันจะดีที่สุดเพราะว่าศาลนี่ไม่จำเป็นต้องเชื่อตามเจตนารมณ์อย่างที่เรียนให้ทราบ
คือเขาเป็นผู้มีสิทธิ์และมีหน้าที่ในการตีความ
อ่ะตีความเขามีหน้าที่เราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราคือร่างกฎหมายให้ท่านแต่ท่านตุลาการทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะมาดูหน่อยว่ามาตรานี้
ค่ะ
ดรอมรกับทีมงานเนี่ยเขียนมาแบบนี้บอกว่าเจตนาเป็นอย่างนี้แต่ศาลไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณเขียนอย่างนี้มาเนี่ยเจตนารมณ์มันต้องเป็นอย่างนี้ นั่นคือเจตนารมณ์ที่ศาลต้องตีความกฎหมายอย่างที่อาจารย์ว่า
ซึ่งเขามีสิทธิ์ใช่ไหมคะในการจะทำอย่างนั้น
มีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ครับเพราะนั้น
ค่ะ
คุณประยุทธ์อาจจะถูกตีความเป็นอย่างที่ฝ่ายที่ต้องการให้เลิกเป็นอย่างนั้นก็ได้
ปีห้าเจ็ดก็ได้อ่า
ฮะหรืออาจจะตีความเป็นแปดปียาวไปเลยก็แล้วแต่
เป็นเป็นปีเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ได้เลยฮะ
อืม
แบบนี้เป็นต้นครับ
เป็นไปได้ไหมว่าคนที่อ่านเรื่องการตีความเนี่ย ก็อาจจะกลัวว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญไปตีความที่ปีเจ็ดสิบดังนั้นจึงมีการกดดันว่าจะต้องตีความทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องรู้ตัวเองสิเขียนใบลาออกไปเลยไม่ต้องให้ไปตีความอะไรทั้งสิ้นคนพูดอย่างนี้อันนี้พี่อ่านเองนะ
ได้ครับ
พี่ว่าคนพูดอย่างนี้น่าจะกลัวว่าศาลจะไปตีความเอาปีเจ็ดสิบก็เลยกดดันซะก่อนเลย
คือคือผมขอแสดงความเห็นส่วนตัวนะฮะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขากลัวเนี่ยมันน่าจะเป็นความจริงด้วยซ้ำไปนะบังเอิญมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรียนเรียนท่านอาจารย์ท่านผู้ชมเพื่อให้ให้ทราบหลักกฎหมายนิดนึงว่าคือไม่ต้องมาเรียนนิติศาสตร์ก็ได้แต่อย่างผมเรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ผมมีความรู้องค์ความรู้ทางด้านกฎหมายอยู่พอสมควรเพราะว่าเราก็ต้องอ่านเอกสารว่าหลักกฎหมายทั่วไปหลักกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่น
ค่ะ
ที่มันไปกระทบกับสิทธิ์ของคนที่เกิดขึ้นในภายหลังเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เขาไม่ให้มีผลย้อนหลังไปทำให้เป็นลิดรอนสิทธิ์เขา
นั่นสิพี่ก็ได้ยินท่านอาจารย์สุชาติศรีแสงท่านก็บอกว่า
ครับ อ๋อครับครับครับ
ถ้าเกิดเราจะใช้กฎหมายย้อนไปเนี่ย
มันต้องเป็นคุณ
มันจะต้องเป็นประโยชน์กับคนที่มีผลกระทบแต่ไม่ใช่มีโทษเหมือนอย่างกัญชาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
ตอนที่ประกาศกัญชาเสรีปั๊บคนติดคุกเพราะกัญชาคนมีคดีกัญชาเลิกหมดเลยอันนั้นคือเป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นโทษ
ฮะฮะฮะ ฮะ ถูกต้องครับต้องต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยที่ระบุเรื่องของตำแหน่งนายกเนี่ยไม่ใช่นายกเมื่ออดีตไม่งั้นเนี่ยคุณโทนี่คุณ
โอ้คุณชวนนี่ลำบากเลยนะคุณชวนเป็นสองสมัย
อภิสิทธิ์ <laughs> เป็นไม่ได้เลยนะฮะแต่
คุณชวนไม่ได้ล่ะค่ะ
แต่แต่เวลานี้เนี่ยไม่ได้ตัดสิทธิ์คนเหล่านี้นะครับตามตามความเชื่อของผม
คือกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเอ่อใช้กับทุกคนไม่ได้ใช้กับพลเอกประยุทธ์คนเดียว
ครับ ถูก ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเจตนารมณ์ตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นนายกที่ผ่านกระบวนการตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
นั่นแหละ